นี่ยังเลืออยู่อีกเนาะพี่น้องเลือแต่คนเอา นี่ นี่นะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู ค่ะวันนี้เลิกงานสาวปูกับลุงบ่าวพามาห้าหน่อไม้หน่อไผ่โป๊ะกันอีกนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่หน่อกำลังสวยๆนะพี่น้องนะ นู่นเห็นไหมเห็นไหม บังใบไม้พี่น้อง นี่
ไปยังไงเนาะ
เก็บหน่อไม้ไปแกงนะพี่น้องนะ ไม่ต้องไปตลาดกันแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ หน่อกำลังสวยพี่น้องเอ้ยนี่ มีอีกไหมลูก นี่ดูกับกลองอย่างมองเห็นอยู่นะพี่น้องนะ แต่ว่านี่ไหนนี่นี่มันเริ่มมืดนะพี่น้องนะ ต้องเอาไว้แล้วพี่น้องเออ ยอดยอดปลายปลายกันนะ ไม่หันไม่เลื่อไม่ทันก็พี่น้องเออ นี่ นั่นนะพี่ ท่านนอนกำลังสวยเลย โอ้ยพี่น้อง นี่ นี่กำลังออก เห็นไหม พวกพวกเลยพี่น้อง มีไหมลุง ตามลุงบ่าวไปจ้า เดี๋ยวมานี่ เนื้อ นี่
หน่อไม้นี่ที่โคนมันแข็ง
หยดได้ถึงคูนเลย นี่ยังเลืออยู่อีกเนาะพี่น้องเลือแต่คนเอา นี่
มาเลยนะ
เอาของเบาขี้เกียจขึ้นมานะ หักเลยจังวะพี่น้อง หักไม่โอ้ว่ะ นี่ นี่นะพี่น้อง ได้ไหม ตัดออกรักถอน
ได้ไหม เอ้ยนี่นี่ มันคุ้นมันนะ ยาวนะ
ไม่รู้ตั้งกี่กอไม่ทันคน โอ้คนห้ามไม่ตายเลย ห้าขนาดนี้นะว่าห้าไข่พี่นะหน้าห้าไม่เลือกเลยนะ ไม่ต้องเสียไปลึกตา
ได้ โอนเดียว
ใช่
เหลือมากนะ อืมเอาละ มันก็ช่วยดีเนี่ย ขุดขุดขุดดีหน่อย น่ากินน่านี่นะนู่ไม่นี่เดียว ไม่ได้ นี่ฮัน ไป
เนี่ยผลเหรอ
ได้เห็นหรือ
เห็น
นี่
เห็นอะไรวะ
มีทิม มีปติมนี่มันก็เป็นอย่างนี้ โอ้ยไม่ไปได้
นี่นะพี่น้อง หน่อไม้วันนี้ที่ห้ากัน ได้ไม่เยอะนะวันนี้ มาตามลังเท่านะพี่น้องนะ ค่ะแต่ก็พอได้แกงเนี่ย นี่นะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะคลิปนี้ลุงบ่าวกับสาวปูขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> จองยืนวัดดีอย่างเดียวพี่น้องนะ ไปค่ะกลับบ้านกัน